ครับสวัสดีครับพี่น้องนักตกปลาทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นภารกิจต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวาน ไปตกปลามาครับ ก็ได้ปลามาค่อนข้างเยอะ นะครับ ทีนี้ เวลานักตกปลาได้มาเนี่ยได้ปลามานะครับ จะมีปัญหาหลักๆคือ คนที่จะมาทำต่อนะครับ เราไปตกก็สนุกสนานนะครับ พอกลับมาถึงบ้าน คนที่จะไปทำต่อเนี่ยทำกับข้าวเนี่ยครับ มันค่อนข้างจะเกี่ยงกันนะครับ บางทีแฟนเลิกงานมาเหนื่อยๆก็ไม่อยากทำนะครับ ทีนี้ ปลาที่เราได้มาทำไงแต่ทีนี้นะครับ ต้องทำเอง นะครับ แรกๆก็ ผมก็ทำไม่เป็นนะครับดูจาก YouTube อย่างเดียวเลยนะครับ ทำมา 2-3 รอบเลย รสชาติดี เดี๋ยวจะ วันนี้ก็เลยจะลองมาแบ่งปันพี่น้องนักตกปลาดูนะครับ ครับภารกิจวันนี้นะครับก็ จะเป็นทำปลาส้มครับ นะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ปลามาค่อนข้างจะเยอะนะครับมีปลาอะไรมั่งนะครับก็เป็นปลารวมๆนะครับพี่น้อง นะครับ ตะเพียน ไซโลนะครับ ปลาจีนนะครับ ก็มี นะครับ ยี่สกนะครับ อันนี้ก็แปรรูปมาเรียบร้อยตัวมันใหญ่ครับ มีปลานิลด้วยนะครับ ปลานิลครับ นะครับ ตัวเนี้ย นะครับ ประมาณ ที่ได้มาก็ประมาณ7 โลนะครับถอดไส้ถอดหัวถอดเกล็ดออกเรียบร้อยนะครับเหลืออยู่5 โลนะครับ วันนี้ก็ จะมาทำปลาส้มนะครับ ตัวนี้ นะครับแนะนำก่อนครับว่าปลาที่เราจะมาทำเนี่ย เราต้องไป ขอดเกล็ดนะครับเอาไส้ออกให้หมดล้างให้สะอาดเลือดอย่าให้มีนะครับแล้วก็ล้างให้สะอาด นะครับ แล้วก็บั้ง นะครับถ้าปลาตะเพียนตัวเล็กหน่อยก็ บั้งทีๆนะครับ ก้างมันเยอะแต่ตัวนี้มันตัวใหญ่นะครับ ก็ บั้งไปนะครับเพื่อให้พวก รสชาติมันเข้าเนื้อนะครับ อันนี้ หลายท่านก็จะ ลักษณะเป็นการขอดเกล็ดล้างให้สะอาดไว้แล้วก็หมักเกลือนะครับหมักเกลือไว้ ติดถนนนะครับเสียงค่อนข้างจะดังนิดนึงนะครับ แต่ส่วนสูตรของผมนะครับ ผมจะใช้วิธีการดองน้ำเกลือนะครับ โดยวิธีการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็เอาเกลือผสมกับน้ำนะครับ เกลือก็ประมาณ ถุงละ7 บาท2 ถุงนะครับ แล้วก็ดอง ใส่น้ำดองไว้1 คืนนะครับตอนเช้าแล้วก็เอามาทำนะครับ มันจะเข้าง่ายมันจะเข้าดีกว่าการแบบคลุกเกลือนะครับคลุกเกลือมันจะไม่เข้าเนื้อเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นน้ำเกลือนี้มันจะเข้าเนื้อมากกว่านะครับ แต่ก็แช่นานมันก็จะเค็มนานนะครับมันก็จะเค็มจัดนะครับมันก็ดูด้วยครับ มา วันนี้เราก็จะมาเริ่มกันทำเลยนะครับ ส่วนผสม นะครับวันนี้มีอะไรมั่งนะครับ กระเทียมปอกแล้วนะครับตัวนี้ ประมาณ ครึ่งโลนะครับ สามารถ กับปลา5 กิโลสามารถใส่เยอะกว่านี้ได้ก็ได้นะครับแต่วันนี้ ในครัวมันมีแค่นี้ครับ นะครับ มีเกลือ ประมาณ100 กรัมนะครับ น้ำตาลนะครับประมาณ200 กรัม นะครับ รสดีครับ ประมาณ ผมใช้ประมาณ2 ซองนะครับ ซองละ13 บาท นะครับ75 กรัมใส่ไป2 ซอง นะครับ แต่ที่ขาดไม่ได้ครับ ผงชูรสครับ ใส่เยอะ อร่อยเยอะ ใส่น้อยแซ่บน้อย นะครับ นะครับ อันนี้ผมซื้อมา ถุงละ28 บาทนะครับก็ใช้ไปหลายรอบแล้วนะครับอันนี้ถือว่าวันนี้น้อยอยู่นะครับถ้าเป็นไปได้ก็ นะครับ เยอะกว่านี้นิดนึงกำลังดีครับ นะครับ แล้วก็สูตรของผมนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ข้าวหมากครับ ซื้อจากเซเว่นครับง่ายดีซองละ19 บาทนะครับ1ถุง นะครับตัวนี้มันจะช่วย ให้ปลาส้มของเรามีกลิ่นหอมนะครับ กลิ่นของพวกไอ้ข้าวหมากมันจะออกแล้วก็มีจุลินทรีย์นะครับที่ทำให้เป็นปลาส้มไวนะครับ แล้วก็ ข้าวครับ ข้าวสวยข้าวเหนียวก็ได้ครับแต่วันนี้ผมเอาข้าวเหนียวนะครับที่บ้านกินข้าวเหนียวครับผม มา เรามาเริ่มทำกันเลยครับอันดับแรก เราต้อง โขลก กระเทียมนะครับให้มันละเอียดก่อน กระเทียมตัวนี้วิธีผมจะไม่ละเอียดมากนะครับ เพราะเวลาบางทีเราเอาไปทอดบางทีเรา ทอดกระเทียมไปด้วยมันจะสุกไปพร้อมๆกันกับ ปลานะครับเราจะได้กินกระเทียมไปด้วยนะครับ กระเทียมนะครับแนะนำให้แกะเสร็จแล้วก็ไปล้างก่อนนะครับเพราะว่าในกระเทียมมันจะมีพวกเชื้อราอยู่ ล้างให้สะอาดนะครับ บางทีกระเทียมมันมีเชื้อราแล้วทำให้ปลาส้มเราเสียนะครับ โอเค นะครับ ทีนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ เราต้องหาภาชนะ นะครับ เอาส่วนผสมทุกอย่างเนี้ยมาผสมให้เข้ากันนะครับ ต้องหาภาชนะมาใส่ก่อน เอาใหญ่ๆหน่อยครับเอา ให้เหมาะกับปลาเราด้วย นะ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขออนุญาตสวมถุงมือก่อนครับเพื่อสุขอนามัย นะครับ อันนี้สูตรนี้นะครับ ผมทำมา3 รอบแล้วครับดูจาก YouTube ครับ ช่อง ช่องไหนเนาะจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวให้เครดิตพี่น้าเขาทีหลังนะครับ ทำไป 2-3 รอบแล้วคนติดใจนะครับ ทางบ้านติดใจอร่อยนะครับไม่เสียครับปกติให้ ภรรยาทำที่บ้านก็ปัญหาที่มันเกิดคือมันเน่าครับเนื้อมันลุ่ยนะครับ ต้องทิ้งอย่างเดียวเลยทำ ทุกครั้งทิ้งทุกครั้งไม่ได้กินครับ อันนี้ก็เลยศึกษาตาม YouTube ได้สูตรนี้มานะครับ ครับ ครับ ใส่น้ำตาล นะครับ เกลือครับ นะครับ ของอร่อยครับ ใส่เยอะอร่อยเยอะใส่น้อยอร่อยน้อย ใส่หมดถุงครับ ตอนนี้ซองละ28 บาทประมาณครึ่งถุงนะครับเพราะว่าผมใช้ไป หลายรอบแล้ว นะครับ รสดีครับ ซอง75 กรัมนะครับ ครับ2 ถุง ครับหัวใจสำคัญ เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ แต่ก่อนนะครับสูตรนี้ผมเอาไปตกปลานะครับ ข้าวหมากครับ ปลากินดีด้วยครับ นะครับ ต่อไปก็ ครับน้ำเปล่าครับน้ำดื่มเราเนี่ยครับใส่เข้าไปให้ คนง่ายๆครับ ประมาณ ลิตรหนึ่ง นะครับ ลืมข้าวนะครับ เสร็จแล้วก็มนุษย์ให้เข้ากันครับ นะครับคนให้เข้ากันครับ ครับ คนให้ ไอ้พวกเกลือพวกน้ำตาลละลายนะครับ โอ้หอม นะครับ ครับ หน้าตามันจะได้ประมาณนี้ครับ วันนี้ ถ่ายคนเดียวนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับทีนี้นะครับ พอเรา มิกซ์ส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยนะครับก็เอา ปลาส้มนะครับ ที่เราจะ ทำการหมักนะครับเอาส่วนผสมนะครับเข้ายัดไปตามท้องนะครับคน ให้มันเข้าครับแต่นี้ตัวใหญ่ต้องเอา ไอ้พวกส่วนผสมเข้าท้องนิดนึงนะครับ น่ากิน <laughs> ครับ ลงเลยครับ ยี่สกครับประมาณ3 โลได้นะครับ ปลาจีนได้มา 7-8 ตัวครับ ปลาตะเพียน นะครับ เต็มหม้อ นะครับเหตุผลทำไมต้องใส่ถุงมือนะครับเราต้องไปคลุกเขานะครับลำพังเราเอา ตะหลิวไม่ได้ครับ แต่การ มิกซ์ส่วนผสม ให้เข้าเนื้อครับ ใส่ถุงมือก็ดีอีกอย่างหนึ่งครับก้างมัน คีบมันทิ่มมือ นะครับอันตราย นะครับพี่น้องนะครับ ขนาดใส่ถุงมือครับก้างทิ่ม นะครับถ้าไม่ใส่ถุงมือนี้สงสัยได้เลือด เรียบร้อยครับ หน้าตาปลาส้มครับเดี๋ยวจะถ่ายซูมให้ดูใกล้ๆครับ หน้าตาปลาส้มนะครับหลังจากที่เรา คนส่วนผสมเข้ากับเนื้อปลาเรียบร้อยครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ นะครับ หอม หอมยันขนาดยังไม่ทอดยังหอมเลยครับ นะครับ โอเคครับนี่เราก็จะเก็บไว้นะครับปิดฝามิดชิดนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็หาภาชนะที่มัน ปิดมิดชิดนะครับพวกป้องกันลมพวกกันอะไรจะเข้าไปนะแบบนี้ได้แต่ตอนนี้ปลาผมมันเยอะครับ ก็ใส่หม้อไปนะครับอันนี้เก็บไว้นะครับสักประมาณ 3-5 วัน นะครับ3 วันนี้ก็ทอดอร่อยแล้วครับมันจะเริ่มเปรี้ยวมาแล้วนะครับ5 วันนี้เปรี้ยวนะครับอร่อยนะครับ ก็ใช้งานได้เลย นะครับ ทีนี้เดี๋ยว หลังจาก3 วันนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็ลองทอดชิมดูว่า ล็อตนี้จะโอเคไหมนะครับ อย่าลืมนะครับทอด คู่กับ พริกนะครับพริกทอดให้กรอบนะครับจิ้มข้าวเหนียวร้อนๆนะยอด โอเคครับสำหรับวันนี้ ก็ เรียบร้อยครับหวังว่านะครับว่า นักตกปลาทั้งหลายนะครับลองไปทำ นะครับ ท่านจะได้ปลาส้มที่ อร่อยนะครับไม่ต้องง้อแม่บ้าน นะครับโอเคครับสวัสดีครับ ครับ วันนี้ก็ถึง เวลาเปิดปลาดูเช็คดูปลาส้มนะครับหลังจากที่เราทำไว้แล้วประมาณ3 วันนะครับ วันที่3แล้วเรามาดูว่า รูปร่างหน้าตาผ่านไป3 วันมันจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับ ครับ กลิ่นเปรี้ยวออกมาแล้วครับ หอมแล้ว นะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็จะ เอาปลานี่นะครับใส่ถุงนะครับแล้วก็ เก็บ ไว้กินนะครับก็จะถุงละตัว2 ตัวนะครับ ก็เวลาจะกินแล้วก็ ตัดทีละถุงละถุงนะครับเพื่อป้องกัน ปลาส้มมันเสียนะครับ จะกินเก็บไว้กินได้นานครับ สูตรนี้ครับ โอเคครับ ครับเรียบร้อยครับสำหรับปลาส้มผมนะครับ หลังจากที่ได้เวลาแล้วครับ 3-5 วันนะครับผมก็จะมา แบ่งใส่ถุงนะครับ แบบนี้ครับ ทำไมถึงต้องแบ่งใส่ถุงนะครับ ก็เวลาเรา มัน เราสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ เก็บไว้ได้หลายวันนะครับ แล้วก็มันก็ง่ายนะครับ เวลาเรานำมาทอดนะครับ มันจะหยิบมาทีถุงได้เลยนะครับ ไม่ต้องเลอะมือเยอะแยะนะครับ แล้วก็ไปฝากง่ายด้วยนะครับ ฝากคนนั้นคนนี้ง่ายด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ ปลาส้ม เดี๋ยวตะเพียนตัวนี้ต้องนึ่งนะครับ นึ่งน่าจะอร่อย โอเคครับ